พี่ผู้มีไมค์ค่ะ
ครับผม แล้วเราน่าจะเป็นคนพูดน้อยมาก
ขอเสียงตบมือค่ะ
แต่เราก็ทำจริงเสมอ
ดูดปากดูดปาก
มันมันไม่ได้มีในบทอะไรจูบปากอะไร
ดูดปากเลยเหรอ อ่ะขอไมค์นะคะ
ขอให้นิกกี้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็น่ารักกับพี่น้องแบบนี้ตลอดไปครับ
จูบไหมจูบไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีในบทอะไร
จูบไหม
เอาอะไรอ่ะ
แจ็คนิกกี้ แท๊คภรัณยูพี่ซีพี่เอมี่
เนี่ยอยู่นี่ได้ครับ
อ่ายื่นไมค์ให้นะ
อวยพร โอ้โห ก็จริงๆวันนี้ก็เห็นพี่เห็นพี่ตุ๊กกี้มีความสุขพวกเราก็มีความสุขแล้วอะไรนะ ผมไม่ติดนะโอเค ผมจะดูดปากพี่เขาผมไม่ได้ดูดปากพี่ตุ๊กกี้ไม่ติดนะ ผมว่าวันนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วทุกคนรักพี่ตุ๊กกี้มากไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีเสียงหัวเราะและความสุขเสมอก็ขอให้พี่ตุ๊กกี้สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เอาเงินล้านเนี่ยอย่างน้อยกระเด็นมาให้กูสักสลึงนึงก็ยังดีนะ ก็ขอให้พี่มีความสุขเป็นที่รักของเราตลอดไปนะครับอ่ะใครอวยพรต่อฝั่งนี้ฝั่งเด็กๆบ้างดีกว่านิกกี้ณฉัตรแจ็คมาเลยน้องแปนมามา มาพี่แท็คภรัณยูครับมา มาเลย มาไอ้แจ็คแฟนฉันไม่ต้องเพราะว่าเกาะกระแสโมมีนาแล้วไม่ต้องรับพอแล้ว มามามานิกกี้นิกกี้มาแจ็คแฟนฉันมา
แท็กค่ะ
เออมึงถอดหน้ากากเถอะถ้ามึงจะติดติดจากกะหรี่ไม่ได้ติดจากที่นี่หรอก ไม่ต้องไม่ต้องขอร้องอย่ามาแบบแสดงอะไรอย่างนี้ มานี่มานี่
ผมไม่ผมต้องถอดผมต้องใส่ต้องใส่หน้ากากเพราะผมเป็น
มึงมึงรอให้คนเขาเงียบก่อนทำไมนะ
ก็อวยพรซีเหรอทะลึ่ง เออ ขอให้พี่นะ มีสุขภาพแข็งแรงนะ ก็ขอให้พี่ตุ๊กกี้นะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับน่ารักกับน้องๆทุกคนนะครับผมแล้วก็รวมถึงวันนี้ทุกคนเนี่ยที่มาวันเกิดพี่ตุ๊กกี้เนี่ยมาด้วยความตั้งใจแล้วก็รักพี่ตุ๊กกี้จริงๆเพราะว่าพี่ตุ๊กกี้ก็มอบความรักให้กับทุกๆคนที่มางานในวันนี้นะครับขอให้พี่ตุ๊กกี้แล้วก็ครอบครัวทุกคนก็ครอบครัวทุกคนก็ครอบครัวทุกคนมีหลายคนอ่ะก็ ไอ้สัสรวยๆแล้วกัน นิกกี้นิกกี้นิกกี้
ครับก็พี่ตุ๊กกี้นะครับจริงๆก็เป็นพี่ที่น่ารักกับน้องๆน่ารักมานานแล้วด้วยนะครับน่ารักมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะครับก็วันเกิดพี่ตุ๊กกี้ปีนี้สี่สามแล้วนะครับขอให้พี่ตุ๊กกี้พี่บูบูมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เอ็นดูน้องๆแบบนี้ไปนานๆนะครับพี่ตุ๊กกี้ครับ Happy Birthday ครับพี่ครับ
เฮ้ยไอ้แท็กเฮ้ยไอ้แท็กเฮ้ยไอ้แท็ก พี่แท็กพี่แท็ก อวยพรตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้ามึงไปยืนใกล้ๆเหมือนพี่ตุ๊กกี้มาลาบวชไงก็ไม่รู้อะ
ก็ <coughs> เรารู้อยู่แล้วว่าพวกเรารักพี่ตุ๊กกี้มาก ผมพูดคำเดียวเลยนะ จากใจเลยนะ อย่าลืมจดงาน อย่าลืมงาน ขออย่างเดียว ไม่อย่างนั้นมันจะลุกนะตุ๊กกี้นะ รู้ว่าพี่ตุ๊กกี้มีงานเยอะนะครับผมก็เป็นพี่ที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับผมแล้วก็คอยสั่งสอนน้องๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมขอให้พี่ตุ๊กกี้เป็นแบบนี้น่ารักแบบนี้ตลอดไปขอบคุณมากครับ เอาหน่อยลูกไอ้หนู
ครับก็ ผมก็ ก็ขอบคุณที่พี่ตุ๊กกี้ดีกับผมนะครับ แล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ผมเองก็ขอให้พี่ตุ๊กกี้มีความสุขมากๆนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับพี่ครับผม Happy Birthday ครับพี่ครับ
มึงถามว่าแขกเขาอยากฟังกูหรือเปล่า Happy Birthday นะครับพี่ ขอบคุณที่ให้ความรักความเมตตาพวกผมมาตลอดทุกๆคนที่อยู่ในรายการ ขอให้พี่มีความสุขตลอดปีตลอดไป รวยสุขภาพครับผมโชคดีครับพี่ พูดแบบแม่สีตางบัวทอง
ก็ ฉันดีใจมากเลยที่ที่เธอ เธอชวนฉันมาในวันนี้
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอม
เจริญพรญาติโยมเขาบอกโกรธคือโง่โมโหคือบ้า แต่ฉันอยากจะบอกว่าฉันร้องกรี๊ดเลย
อะไรนะ พี่น้องครับ อยากให้พี่ตุ๊กกี้มีความสุขมากๆครับพี่น้องครับ
ก็ ถือว่าวันนี้ผมมาสายสุดเป็นคนสุดท้ายเป็นน้องเล็กสุดก็อยากให้พี่ตุ๊กกี้นี่มีความสุขครับพี่อยากให้ เออเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าขอให้ได้ขอให้โดนครับพี่คืนนี้ ไม่รู้ว่าได้อะไรโดนอะไรกันนะครับ แต่ขอให้โดนครับผมคืนนี้ต้องโดนแล้วแหละครับ
ขอให้ ก็ขอให้พี่ตุ๊กกี้นะครับเป็นพี่ที่น่ารักกับน้องๆอะไรนะ เอาพูดธรรมดา อ๋อก็ขอให้พี่เป็นพี่ที่น่ารักกับน้องๆแบบนี้ตลอดไปทุกปีเลย แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักกับเนี่ยพี่ๆทุกคนอย่างนี้เลยนะครับแล้วขอให้งานหน้าก็เชิญน้องๆมาอีกนะฮะแล้วก็ขอให้เมนูวันนี้อย่าเก็บตังค์พวกผมนะผมสั่งเยอะ โอเค Happy Birthday พี่ตุ๊กกี้นะครับผม
คุณบู้ด้วยนะคะสุดท้าย
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่ เออเราอาจจะไม่รู้จักกันแต่วันนี้เราจะสนิทกันเลยนะคะ สิ่งไหนที่หนู ทำทำไปอยากให้ทุกคนมีความสุขนะพี่นะหนูรู้ว่าเราเออคือเรา private แต่ว่าเรา private แบบพวกพวกค่ะ สองโต๊ะที่มาขออภัยด้วยค่ะที่หนูเต้นแรงไป แล้วหนูก็เอาดีเจมาเองโอเคไหมคะ โอเคนะคะอย่าโพสต์ด่าหนูที่ระบุทองขอร้องเลยนะคะแล้วก็ตามเก็บไว้ที่นี่นะคะขอทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็สำคัญคือขอบคุณมากๆที่มาในงานวันนี้ไม่มีอะไรมากนอกจากคำว่าวันนี้คือคนที่รักหนูขอบคุณค่ะ